สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊ก246ทารอตนะคะ ซึ่ง คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 นะคะ เราทำคลิปพยากรณ์ออกมาเป็นภาพรวมใหญ่นะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่ง ถ้าฟังแล้วพลังงานไม่ถูกใจก็เว้นไปนะคะ ไม่ต้องเจ็บมาใส่ใจ แต่ถ้าพลังงานถูกใจเรานะคะ เป็นสิ่งที่ดีก็น้อมรับมาใส่ตัวไว้นะคะ เราจะมาถามพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังงานจักรวาลนะคะว่า เดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีสิงห์ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอพลังงานบวกจากจักรวาลนะคะ จากพระผู้เป็นเจ้า จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ส่งพลังงานบวกมายังชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะ The Lover The Lover โอ้ In Love มากเลยนะคะ ช่วงนี้พบแต่อะไรที่เป็นความสุขนะคะ Queen of Swords นะคะ Ace of Swords Three of Swords โอ้มีแต่ไพ่ดาบทั้งนั้นเลยนะคะ สามเหรียญ มีอะไรเนาะนะคะ มีอะไรเนาะทำให้เหนื่อยใจ ความรักทำให้เหนื่อยใจเหรอคะ การงาน ทำงานหนัก Ace of Wands บางครั้งบางสิ่งบางอย่างก็ไม่เป็นไปอย่างที่คิดอย่างที่ปรารถนานะคะ ชาวราศีสิงห์มีความรู้สึกว่าช่วงนี้ฉัน เผชิญกับอะไรไม่รู้เยอะแยะมากมาย ทำให้รู้สึกเหนื่อยล้า เจ็บปวดหัวใจนะคะ แต่ในเรื่องของความรักเนี่ย ชาวราศีสิงห์อาจจะ มีอาการน้อยใจหรือว่า ในส่วนของความรักอาจจะมี เรื่องของ ความปกปิดหรือว่า มีความระแวงในเรื่องของความรัก เกิดความไม่มั่นคง เกิดความไม่มั่นใจในเรื่องของความรัก เกิดปัญหาและอุปสรรคขึ้นนะคะ อาจจะมีมือที่3เข้ามาหรือเปล่านะคะ หรือ เราเองนะคะที่เป็นคนสร้างปัญหาเรื่องของมือที่3นะคะ ชาวราศีสิงห์ก็อาจจะเป็นคนที่สร้างปัญหาขึ้นมาเอง หรือไม่ก็คนรักนะคะกำลังมีคนเข้ามา เกี่ยวพันเกี่ยวข้องทำให้เรารู้สึกเหนื่อยใจหนักใจท้อแท้ ทำงานก็หนักอยู่แล้วเนาะ ทำงานก็หนักอยู่แล้ว ยังมาแบกรับอารมณ์ที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเฟล เรา เราแย่นะคะ เราเหนื่อย เพราะฉะนั้นบางครั้งเราก็ต้อง ทิ้งปัญหาบ้างนะคะ เหนื่อยกับมันมากนัก มันก็ไม่โอเคนะคะ เหนื่อยกับมันมากนัก เราก็ต้องกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ The Hierophant กลับมาเป็นตัวของตัวเอง กลับมามีสติ มีสมาธิ กลับมาตั้งมั่นในความที่เราเป็นเรา ตัวเราเป็นเรา กลับมาแก้ปัญหา โดยการใช้สมาธิ ใช้สติในการแก้ปัญหาต่างๆนะคะ ปัญหาทุกอย่างย่อมมีทางออก Queen of Wands ช่วงนี้คุณมีปัญหาก็จริงค่ะ แต่ในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ปัญหาของคุณจะถูกคลี่คลายออกไปนะคะ ถ้าเป็นปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ในเดือนกรกฎาคมนี้คุณจะได้รับความชัดเจน คุณจะได้รับการแก้ปัญหานะคะ จากคนรักอย่างแน่นอน หรือจากตัวคุณเอง ก็จะหาทางออกได้นะคะ จะมีการ เรียกว่า สื่อสารการเข้าใจกันมากขึ้น อาจจะมีคนที่เข้ามาช่วยเคลียร์นะคะ ในหน้าไพ่ออกมาลักษณะว่า มีเพื่อนฝูงหรือว่ามีมิตรภาพอื่นที่ เขารู้จักคุณทั้งสองคนน่ะ เข้ามาช่วยเคลียร์นะคะ เข้ามาช่วยเคลียร์ใจให้นะคะ หรือว่าหลายๆอย่างที่มันอยู่รอบๆข้างคุณ ก็จะเข้ามามี อิทธิพลต่อการตัดสินใจของคุณ ต่อการเคลียร์ปัญหาของคุณด้วยนะคะ แต่ในเรื่องของการเงินการงานแล้วคุณทำงานหนักนะคะ คุณเป็นคนที่สู้งาน คุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อการทำงาน ไม่ว่างานนั้นจะหนักแค่ไหน คุณก็สามารถที่จะ ทำด้วยมีความสุขไปได้นะคะ เพราะว่างานนั้นตอบสนองมาด้วยเงินที่เหมาะสมนะคะ การเงินของคุณค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ส่วนเรื่องของความรักอาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ แต่ในเรื่องของการเงินการงานงานหนัก แต่คุณก็สามารถที่จะผ่านพ้นมันไปได้ เพราะว่าคุณคิดเสมอว่างานหนักเงินก็ดี เงินก็หนักไปด้วยนะคะ ก็เลยอาจจะทำใจในเรื่องของการงานได้ แต่ในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะต้อง มีเวลาที่จะขบคิดนะคะ มีเวลาที่จะขบคิดหรือมีเวลาอยู่กับตัวเอง อยู่กับ อะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กลับมา อยู่กับตัวตนของตัวเอง กลับมาเคลียร์ใจตัวเองนะคะว่า มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น มันเป็นยังไงเหรอ มันเกิดจากฉันหรือมันเกิดจากเขา เราก็ต้องมาวิเคราะห์นะคะ แล้วก็หาต้นสายปลายเหตุที่มันเกิดขึ้น ซึ่งบางครั้ง การมีปัญหากับคนรักครั้งนี้ มันอาจจะเป็นแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ มันจะไม่ได้กินระยะเวลายาว คุณสองคนอาจจะไม่ได้เลิกกัน แต่อาจจะมีปัญหากันบ้าง ซึ่งต้องเคลียร์ใจกันนะคะ ซึ่งต้องเคลียร์ใจกัน มันไม่ถึงขั้นเลิกลานะคะ อาจจะมีคนเข้ามาเกาะแกะง้อแงะง้อแงะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการสื่อสารกันน้อยนะคะ ทำให้เกิดการน้อยใจ ทำให้เกิดการนอยกันเกิดขึ้น ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย คุณก็ไม่ได้เลิกกันนะ เอาตามไพ่แล้วคุณก็ไม่ได้เลิกกัน อาจจะมีปัญหาบ้างแค่นั้นเอง แต่ว่า เลิกจากกันเลย ขาดจากกันเลยเนี่ย ในไพ่ไม่ได้บอกนะคะ ด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจ ด้วยความรัก ถึงคุณจะเป็นคนเริ่ม หรือเขาจะเป็นคนเริ่ม แต่สุดท้ายแล้วคุณก็ กับเขาก็ยังรักกันอยู่ดีอะค่ะ ความรักมันก็ดึงดูดเข้ามาหากันเนาะ มันจะมีความรักแต่มันแค่มีคลื่นพายุผ่านเข้ามาบ้าง มันไม่ใช่ จะทำให้เรือแตกก็ไม่ใช่นะคะ คุณก็ยังอยู่เรือลำเดียวกันนั่นแหละ เพียงแต่มันก็อาจจะมีอันนู้นอันนี้เข้ามาบ้างนะคะ ก็ทำให้ต้องเคลียร์ ต้องรีบเคลียร์ออกไปจากเรือของเรานะคะ แล้วเรือเราก็จะแล่นได้ โดยที่มีเราสองคนอยู่เท่านั้นนะ เรื่องการงานก็ไม่มีปัญหานะคะ ถึงมีปัญหางานหนักคุณก็สู้ได้อะ คุณแบกภาระทุกสิ่งอย่างไว้กับตัวเองอะค่ะ บางครั้งก็ปล่อยๆให้คนอื่นเขาทำบ้างก็ได้นะคะ แบ่งงานไปให้ชาวบ้านเขาบ้าง หรือทางกลับกันคือชาวบ้านเขาไม่ช่วยคุณน่ะ แต่เขาเอางานมาให้คุณช่วยทำอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็เป็นไปได้ทั้งสองทางนะคะ คืองานของตัวเองก็หนักอยู่แล้ว ยังมีงานชาวบ้านเข้ามาเพิ่มอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือคุณไม่ยอมปล่อยงานให้กับคนอื่น คุณทำอยู่คนเดียว ก็เป็นไปได้อีกเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองคิดดูว่ามีวิธีทางไหนบ้างที่จะช่วยให้คุณ หลุดพ้นจากการงานหนักๆนี้แล้วได้เงินสบายๆบ้างเนาะ ก็ ลองคิดดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ ไพ่หลัก ด้วยการใช้ไพ่เสริมนะคะ เขาบอกว่า ความสัมพันธ์ของคุณมีความสำคัญมากพอที่จะ ไม่ทำให้เกิดความร้าวฉานนะคะ คุณอาจจะมีปัญหากันบ้าง แต่ว่าสุดท้ายคุณก็อยู่ด้วยกันนะคะ อยู่ด้วยกันอยู่ดีนะคะ บางสิ่งบางอย่างก็ต้องใช้ความอดทนค่ะ ใช้ความอดทน ที่จะคุยกันนะคะ คุยกันให้จบนะคะ คุยกันให้จบ คุยกันให้เคลียร์ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเดินหน้าต่อไปด้วยความสุขความสำเร็จนะคะ การที่คุณสองคน มีปัญหากันบ้างนะคะ มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ พอมันเกิดปัญหามันก็ได้พูดกันเนาะ มันก็ได้เคลียร์กัน มันก็อาจจะมีการเติบโตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ คุณก็จะได้ พบกับ สิ่งใหม่ๆนะคะ สิ่งใหม่ๆในเรื่องของความรักหมายความว่าคุณได้เปิดอก พูดกันแล้วอะว่าอะไรเป็นอะไรเคลียร์กันแล้ว แล้วก็ทุ่มเทให้กับความรักของตัวเอง ให้เป็นไปในทิศทางที่คุณจำต้องเป็น อย่าถามคำถามตัวเองอยู่เสมอโดยที่ไม่ตอบนะคะ ควรตอบคำถามให้ทั้งตัวเองและคนรักนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์กันนะคะ คุณจะได้ตก ใน ห้วงของความสุข ห้วงของความรักของการเวลาที่มันอิ่มเอมบ้างนะคะ ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงาน สังคมที่คุณอยู่เป็นสังคมที่ก็โอเคอะ ถึงแม้งานมันจะหนัก ถึงแม้คุณจะแบกภาระ แต่คุณก็แฮปปี้ในสังคมนั้นๆ บางอย่างคุณก็ต้องขอความช่วยเหลือบ้างนะคะ อย่าเอามาเก็บงำไว้แค่เพียงคนเดียว การงานของคุณยังส่งผลให้อนาคตของคุณเติบโตได้ การเงินของคุณดีได้นะคะ ในเรื่องของการงาน ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือเป็น ท่านที่ เป็นธุรกิจส่วนตัว ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะ 1-3 เดือน คุณจะได้รับโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ ได้รับโปรเจกต์งานดีๆ ได้รับการอุดหนุน การเอื้อเฟื้อจากลูกค้าดีขึ้นมากๆนะคะ จากนี้ไปโอกาสการงานของคุณจะเติบโต จนรู้สึกว่าคุณได้ของขวัญชิ้นใหญ่เลยแหละ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่แฮปปี้นัก แต่จากนี้ไป 2-3 เดือน คุณจะมีความสุขจากงานที่คุณทำนะคะ และคุณก็จะพึงพอใจในสิ่งที่คุณได้รับนะคะ คุณจะเลิก ตั้งคำถามกับตัวเองนะคะ แล้วคุณก็จะเดินหน้าต่อไปได้ด้วยความสุขนะคะ จากการทำงาน จากความเข้าใจ จากเพื่อนร่วมงานนะคะ จาก ถ้าคุณยอมพูด เขาก็ยอมที่จะช่วยเหมือนกันนะคะ มันขึ้นอยู่ที่คุณนะว่าคุณจะแบกรับอะไรไว้คนเดียว หรือคุณจะ แบ่งปันมันออกไปให้กับเพื่อนๆนะคะ หรือกับ ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ แบ่งงานให้ลูกน้อง แบ่งงานให้ คนในครอบครัวช่วยๆกันทำนะคะ อย่าแบกภาระไว้คนเดียว แล้วคุณก็จะมีความสุขได้ เพราะว่าการเงินในสถานะของคุณมันไม่ได้แย่นะคะ มันดี และมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ มันไม่แย่ลงนะคะ ในสถานการณ์ของไพ่เนาะ มีแต่จะดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวถามอีกสำรับนะคะ ขยายอีกสักสำรับหนึ่ง Yes ถูกต้องแล้วนะคะ คุณจะเก็บปัญหาไว้กับตัวเอง คุณควรปลดปล่อยมันออกไป ใช่ อะไรที่คุณถามในใจน่ะ เขาตอบว่าใช่หมด คุณควรทำนะคะ คุณควรทำสิ่งนั้นนะ และคุณก็ อย่ามุ่งมานะ อย่ามุมานะงานจนเกินไปจนลืมดูแลสุขภาพตัวเอง หันมาดูแลสุขภาพตัวเองบ้างนะคะ ในเรื่องของ การใช้ชีวิตนะคะ อย่าหมกมุ่นในการที่จะทำอะไรจนเกินไปจนอย่างเดียว ถ้าอะไรที่ควรขอความช่วยเหลือ คุณก็ควรได้รับความช่วยเหลือนะคะ พูดมันออกไปนะคะ แล้วทุกคนจะหันหน้ามาช่วยคุณนะคะ ถ้าคุณไม่พูดก็ไม่มีใครรู้เนาะ และอีกไม่กี่ข้างหน้า อีกไม่ช้าไม่นานปัญหาของคุณจะถูกแก้ไขนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ จะถูกแก้ไขนะคะ อีกไม่นานนะคะ อาจจะ ภายในเดือนนี้เหมือนที่อาจารย์บอกนะคะ ก็อยากให้ชาวราศีสิงห์นะคะ ทำใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ หันมาอยู่กับตัวเองนะคะ อยู่กับความรู้สึกเรา อยู่กับความเป็นตัวตนของเรานะคะ แล้วคุณก็จะเห็นทางออกนะคะ ว่าปัญหามันอยู่ที่ตรงไหน คุณจะแก้ได้ตรงจุดอย่างแน่นอนนะคะ ขอให้คุณ ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาทุกอย่าง และขอให้ชีวิตการงานเจริญรุ่งเรืองความรักมั่นคงนะคะ สวัสดีค่ะ